สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชยามีสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อน้องพอใจเรียนโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำเรื่องที่หนูพูดเองค่ะ คือว่าหนูเรียนอนุบาลสามนะคะ ที่จริงหนูเรียนอนุบาลหนึ่งไปถึงอนุบาลสองอนุบาลสามเอออนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองอนุบาลสามคือว่าอนุบาลสามคืออนุบาลที่หนู เรียนนะคะแต่ว่าหนูก็เรียนนะคะ teacher หนูก็เป็นแค่ครูนั่นแหละค่ะ หนูจะเล่าว่าคุณครูหนูมีแค่สามคนที่สอนในห้องหนู ก็คืออนุบาลหนึ่งมีคุณครูชยานิต คุณครู เอ่อ teacher ไอ ค่ะ แล้วก็มีครูเมย่าค่ะ ครูเมย่าคือครูที่หนูชอบ ที่คล้ายๆกับว่า หนูรักแม่แต่มันก็เป็นเรื่องที่ว่าหนูร้องไห้หาแม่หนูจำได้ตั้งแต่หนูไปโรงเรียน ที่อนุบาลหนึ่งคือว่า ตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลสองครูชื่อ รัชดาพร แล้วก็อนุรักษ์แล้วก็มารีเตส ค่ะแล้วต่อไปอ่ะครูที่อนุบาลสามปิ่นแก้ว แล้วก็ teacher โบสิตา แล้วก็ teacher จอยอะค่ะ หนูเรียนอนุบาลสามทับสามเออไม่ใช่ค่ะสามทับสามค่ะ คือว่า อ่าอนุบาลสามทับสามได้ไปเรียนพละแต่หนูก็รู้นะว่าทุกคนเคยเรียนพละหรือเปล่า ก็คือว่าหนูไม่รู้หรอกหนูลองพูดเล่น คือว่าอาที่แต่เนี่ยอันเนี้ยหนูเรียนคีย์บอร์ดด้วยนะคะ teacher ที่สอนคีย์บอร์ดหนูจะมีแค่คนเดียวค่ะเขาจะบอกว่าคีย์บอร์ด มันจะเป็นแบบว่าตัวหนังสืออ่ะมันจะเป็นแบบว่าโดเรโดเรหรือว่าโดเรมีฟาซอน หรือว่าโดเรโดเรมีเรโดหรือว่าโดเรโดเรมีเร โดเรโดเรมีอะไรแบบนี้ค่ะ หนูเป็นแบบว่าตอน ตอน นั้นน่ะหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำเรื่องพวกนั้นหนูก็จะพูดเรื่องตอนที่หนูกินข้าวค่ะ คือว่าตั้งแต่หนูเรียน หนูว่าหนูเก่ง เรื่องวิชาคณิตไหมเนี่ยหนูก็ไม่รู้แต่ว่า ความสัมพันธ์ก็คือว่าตัวเลขสอง หนูรู้สองบวกสองเท่ากับสี่มันเป็นแบบว่าหนูรู้กับตัวเลขง่ายๆแต่ตัวเลขยากๆก็เป็นแค่ หกบวกหกมันต้อง ให้เอาเลขหกแบบเลขหกมารวมกันเป็นให้เอาของที่หกอย่างมานับแล้วก็เอาอีกอันเป็นหกมารวมกันมันจะได้ ใช้โอกาสในการนับเลขเป็นหกหกถึงได้อะค่ะ แล้วมันเป็นแบบว่าการบวกเลขในเรื่องคณิต มันแบบว่าเกือบจะเก่งพออะค่ะ ต่อไปก็เรื่องการกินข้าว คือว่าหนูอะ กินข้าวแล้วมันรู้สึกเหมือนว่ากินข้าวข้าวที่หนูชอบก็เป็นแค่ข้าวมันไก่หรือไก่ แล้วผลไม้ที่หนูไม่ชอบก็แค่แทงตะลุค่ะ คือว่าที่โรงเรียนหนูเขาจะกินข้าวค่ะ แต่ว่าเขาจะกินข้าว พอกินหมดเนี่ยคนที่กินหมดเขาจะไปต่อแถวรอกันเพื่อจะเทเศษอาหารแล้วก็เอาเขาไปวางให้เขาล้างค่ะ แล้วก็ใส่ส้อมกับช้อนให้เขาล้างเหมือนกันค่ะ ต่อไปอ่ะ หนูก็กินข้าวบางทีอ่ะเขาจะกิน มะละกอข้าวสวย เอน้ำ แล้วก็น้ำซุปค่ะ แล้วเขาอ่ะอาจจะเปลี่ยนเป็น กล้วยแล้วก็อาจจะเป็น ยำมันหรืออะไรพวกนี้ที่มีน้ำอยู่ด้วยอะค่ะ แล้วต่อไปอะค่ะ หนูก็จะกินเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนผลไม้ไปเรื่อยๆ แบบนั้นนะคะ แล้วก็จะเอาผลไม้เดิมๆกลับมาอีกค่ะ คือว่า อ่ะแล้วก็จะเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆด้วยค่ะมันตามจริงหนู คือว่า หนูเป็นเด็กนักเรียนสารศาสตร์ อ่ะ คือว่า หนูก็ไม่รู้ อนุบาลสามหนูขึ้นบันไดค่ะ อนุบาลหนูอยู่ชั้นสองค่ะ อนุบาลสามอยู่ชั้นสองค่ะ หนูเรียนเรียนอนุบาลสามหนูก็ไม่รู้แน่ใจกับอัน หนูก็ เรียนไปนั่นแหละค่ะ แล้วเวลาเด็กๆจะเข้าห้องน้ำเนี่ยค่ะไม่ต้องลงไปข้างล่างค่ะ เพราะห้องน้ำมีทุกชั้นค่ะ แค่ใส่รองเท้า เอาเดินไปห้องน้ำหมายถึงรองเท้าห้องน้ำเดินใส่เข้าไปเนี่ยเดินห้องน้ำนะคะ เดินไปตอนเย็นเนี่ยเขาจะหา กินข้าวแล้วเขาก็จะใส่ชุดนอน นั่งแล้วก็เข้าแถวแล้วก็เดินไป แล้วต่อไปก็จะเริ่มกับไหว้พระก่อนแล้วก็จะนอน ถ้าเกิดว่าเพื่อนหนูชอบชวนหนูคุยตอนนอนอยู่เสมอ แล้วก็ชอบเล่นกัน ตอนนอน หนูก็ทนไม่ไหวกับเรื่องพวกนั้น นะคะ หนูก็เป็นแบบว่า หนูต้องการให้นอนตอนจนถึงตอนเย็นตอนเย็นเนี่ยค่ะเขาจะให้เด็กๆไปล้างหน้าเพราะว่าเขาจะเอาไปทาเขาจะให้เด็กๆทาแป้งเขาจะบุบผมให้ให้เด็กๆเปลี่ยนแมส ต่อไปอ่ะตอนกลับบ้านเนี่ยค่ะเขาให้หนูเรียนพิเศษหนูเป็นเด็กเรียนพิเศษนะคะ คือว่าหนูเรียนพิเศษประมาณชักเวลาถึงเวลาหนูจดการบ้านเสร็จหนูก็จะ มีงานบางงานที่ถูกทับกับโจทย์การบ้านแล้วก็พอทำงานนั้นเสร็จก็จะได้กลับบ้าน แล้วหนูก็เก็บของบางทีหนูก็ทำของวันทีหนูก็ทำงานไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หนูก็ทำได้ในเรื่องว่าหนูทำช้าหนูก็ทำได้ บางทีพอหนูร้องหนูก็จะใช้น้ำตาแบบที่ teacher ไม่เคยเห็นเพราะอนุบาลสามเขาห้ามให้เด็กร้องไห้ค่ะ หนูก็ไม่อยากแน่ใจกับเรื่องพวกนี้อะค่ะ คือว่าตอนกลับบ้านเขาแค่จะแค่จะไม่หิ้วกระเป๋า หนูเดินลงมาจากบนได teacher จะจูงมือหนูเดิน แล้วเนี่ย teacher จะ อ่าแล้วเวลาถึงเวลากินขนมเนี่ยหนูก็จะเอานมแล้วก็ที่จริงหนูเอาของใส่ของไปกิน แล้วเนี่ยหนูไม่ได้เอาของข้าวมากินนะคะ teacher จะเอาข้าวให้กินเองที่โรงเรียนที่ชั้นเรียนเลยค่ะไม่ต้องไปกินที่โรงอาหารค่ะ คือว่าต้องกินกับน้ำตัวเองเลยค่ะเพราะว่าเขาให้เด็กเอาน้ำมาด้วยค่ะเพราะว่าหนูเอาน้ำมาด้วยค่ะ แล้วต่อไปเนี่ย เรื่องพวกนี้ วิชาพละหนูก็อาจจะมีเรื่องล้มบ้างอะไรพวกนี้บ้างอะค่ะ คือว่า ตอนเรียนวิชาพิเศษเนี่ยเขาจะให้ teacher จะ teacher สอนพละเขาจะให้เล่นนะคะ แล้วต่อไปพอเล่นเสร็จ ก็ กลับห้องค่ะ ก็จะมีวิชาที่หนูถนัดบ้างแล้วที่โรงเรียนหนูไปเก็บลูกหม่อนมาด้วยค่ะแล้วหนูเอาลูกหม่อนกลับบ้านมากินกับพ่อค่ะ แล้วแค่นี้ค่ะแต่ว่าหนูยังไม่มีอีกเรื่องนึงอะค่ะ แล้วอย่าลืมเล่าเรื่องนี้ถ่ายคลิปมาให้ดูละค่ะหนู จะยังมีคลิปเป็นคลิปเดียวที่พ่อเคยถ่ายค่ะคลิปแมวมารวยเนี่ยค่ะ คลิปพ่อหนูเคยถ่ายคลิปนั้นนะคะแล้วคลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ